เสียงไม่ยิงอ่ะของเรายิง ของเรายิง เฮ้ยเราเจออะไร ซี บี อาร์ พันปะเนี่ย เฮ้ยหกหกร้อย ซี บี อาร์ หกร้อยข้อสุดยอด ทักไปทักไปไอ้นี่ไปนั่งคุยกับเขาก่อน เฮ้ยทักทายเขาก่อน โอ้
สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Newfeelgo มาเข็นลงไปก่อน ต้องเข็นไปสตาร์ทเหมือนเดิมครับเกรงใจคนอื่นเขา <laughs> วันนี้ก็มีเออเขาเรียกสองคู่ซีเสียเต้ยกับน้องโนมาหาอีกแล้วนะครับ เสียเต้ย
เสียเต้
นี่ครับแล้วก็น้องโน ใครที่ ยังไม่เคยเห็นสองคนนี้นะครับต้องไปดูที่คลิปนี้นะครับ นี่
สองร้อย
ฮะ <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเราน้องชวนไปขับรถเล่นนะก็ไปขับขับรถเล่นกับ เอฟ ซี อีกแล้วนะ อี พี นี้ไปเข็นลงไป นี่มันแก๊ง แซด เอ็กซ์ นี่หว่า นี่ครับผมก็เข้ามา สู่วงการ ปวดหลังกับน้องๆอีกแล้วนะครับ ไปเข็นลงไปก่อนนะ อึ๊บ อึ๊บ แต่เข็นง่ายกว่าแซดพันอยู่นะ ฝนก็เพิ่งหยุดตกไปนะทุกคน อันนี้แม่เบอร์ลินก็ถ่ายอยู่หลังกล้องนะครับ นี่ครับเข็นมาครบแล้ว ดู แซด เอ็กซ์ สามคันน้องบอกเหนื่อย โอเคเดี๋ยวเราสตาร์ทก่อนรถเรามันเพิ่ง เพิ่งจะได้สตาร์ทนะแต่น้องเพิ่งขับมาเดี๋ยวค่อยให้น้องสตาร์ทตอนเราสตาร์ทวอร์มเครื่องแล้วก็เดี๋ยวขับออกไปเลยมันจะได้ไม่รบกวนคนอื่นเขามาก โหเหนื่อย เหนื่อย เสียงดังเสียงดังตอนสตาร์ท รอสักพักหนึ่งมันจะเงียบ
แต่ครับทุกคน ตอนนี้เราก็วิ่งไปเราลืมกล้อง เอ้ยไม่ใช่ลืมกล้องตอนนี้เราลืมทุกอย่างเลย เราลืมหมวกเอ้ยไม่ใช่ เราลืมแว่น พูดผิดพูดถูกมีคนมารอไง เราก็เลยต้องรีบเราลืมเลย ไปเธอ ไป Let's go ไปครับทุกคน ขับรถเล่นกับ เอฟ ซี อี พี ไหนแล้วเนี่ย อี พี ไหนไม่รู้นะ อี พี สี่ อี พี ห้าหรอมั้ง น้องเขามารอ ตั้งแต่ บ่ายสองแล้วอ่ะเดี๋ยวเราต้องนำน้อง น้องๆก่อน นี่จะห้าโมงเย็นแล้ว เราว่าจะไป เซ็นทรัลวิลเลจนะไม่รู้จะมีคนหรือเปล่าวันนี้ น่าจะมีแหละเนาะ แต่ฝนมันเพิ่งหยุดไปนะเมื่อกี้ แบบเพิ่งหยุดจริงๆอะ แล้วพื้นก็ แห้งละ วันนี้เสียเต้ยกับน้องโนมาหานะก็เลยต้องแบบออกซะหน่อยตอนแรกเห็นฝนตกว่าจะไม่ออกแล้วดูฟ้าดิทุกคน แต่น้องเขานานๆเขามาหานะก็เลยต้องจัดไป เดี๋ยวเราต้องนำน้องเขาก่อน เพราะว่าน้องเขายังไม่รู้ทาง ติดไฟแดงก่อน โอเคนะ โอเค โอเคนะโอเค แล้วขับ แซด เอ็กซ์ เข้าไหมขับทรงสปอร์ตคือไหม คืออยู่เนาะ มี quickshifter นะเดี๋ยวเตะ quickshifter ให้ทุกคนได้ดูนะ มันหมายว่าทุกคนคงเคยได้เห็นแล้วแหละเตะบ่อยอยู่ ทุกคนได้ยินเสียง quickshifter ป่ะเมื่อกี้โอ้เพราะมาเพราะนะแต่มันจะหน่วงๆหน่อยถ้าเล็กสิบ แผ่นทุกคันต้องไปแฟดไปจูน คือไหมทุกคน ถ้าเกิดคือกดไลค์ให้นิวหน่อยดิแต่ต้อง แต่นิวต้องพยายามขับไปเรื่อยๆก่อนนะยังไม่ค่อยชินกับรถเท่าไหร่ เอ้ย เอส พันสวัสดีครับ เจอ เอส พันนะเมื่อกี้ อันนี้มีทั้ง quick shift up down เลยนะจากโรงงานเลยนะ แต่ quick shifter มันหน่วงๆอ่ะมันต้องได้รอบมันอ่ะสักประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน รอบถึงจะตบได้อ่ะ แล้วกว่าจะขึ้น เจ็ดแปดพัน รอบอ่ะถนนมันก็ แป๊บเดียวมันก็ แป๊บเดียวมันก็จะสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยมัน ต้องทางโล่งๆจริงอ่ะมันถึงจะเตะสนุกอ่ะ ของน้องๆจะบอกว่าว่างๆจะมาขับรถเล่นกับ กับพี่นิวหลายรอบแล้วเราก็ไม่ว่างสักทีนะอันนี้ว่างหยุดงานให้น้องเลยเนี่ย หยุดทำภารกิจไปวันหนึ่งนะ ให้น้องหนึ่งวันเลย เราวิ่งเส้นกรุงเทพกรีฑา ไม่ตกหรอก ไม่ตกหรอกไม่ตกหรอกทำไมหนึ่งเบิ่มปับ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  ใครอยากมาขับรถเล่นกันนิวมาได้เลยนะทุกคน ชุกซีซีเลยนะแบบ ร้อยห้าสิบสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งพันมาขับรถเล่นกันได้นะทุกคน สวัสดีครับอ่าทักทาย อาร์ สิบห้านะครับเมื่อกี้เรา เขาก็พยักหัวเรานะครับ เดี๋ยวบอกให้น้องตรงไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำสัญสัญลักษณ์ก่อน จะได้เห็นน้องๆขับนะ เดี๋ยวบอกน้องๆก่อน น้องๆครับขับนำพี่เลยครับน้องตรงอย่างเดียวเลยครับใช่ครับ บอกเสียเต้ยด้วยนะ ตรงอย่างเดียวเลยครับน้องนำพี่เลยครับ <laughs> นั่นไงนั่นไงเห็นไหม ขับกันไวนะน้องๆอ่ะ ไม่ได้รอบก็ไม่อยากจะเตะ quickshift นะมันไม่พออ่ะมันกระตุกอ่ะทุกคน นี่เสียเต้ย แซด เอ็กซ์ หกนะท่อ เอส ซี ไม่รู้ว่ามุมกล้องเป็นไงมั่งทุกคน ตกไหม อันนี้น้องโนครับ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ เอส ดี โคตรหล่อ หล่อเจ๊ง โอ้ยน้องขับรถไวจัด แต่ไวอย่างงี้ เราตามได้อยู่ถนนมันโล่ง โอ้โห โอ้โหเสียง เราแทบไม่ได้ยินเสียงรถน้องเลยอะได้ยินแต่เสียงรถตัวเองนี่แหละท่อ เอส ซี สามคันเลย ท่อ เอส ซี เหมือนกันหมดเลยนะท่อ เอส ซี กระป๋องสามคันเลย ไปเสียเต้ยนำไปแล้ว เกียร์หกเป็นไง โอ้โห เป็นไง มี quick shifter up down ด้วย ไม่ต้องกำคลัตช์เลยอะ แต่มันต้องได้รอบมันนะ ไป โอ้มียิงด้วยมียิงด้วย เนียนอะทุกคน รถเราอย่างเนียนอะแบบ ตบเกียร์เตะเกียร์อะไรเนียนจัดเลย นี่แม่เปิดเลยก็ นั่งแบบชิวๆแล้วนะ เริ่มชินเริ่มชินกับท่านั่งเฮ้ยฝนตกปะเนี่ย มีน้ำอ่ะทุกคนเรียบร้อยฝนตก ฝนตก หรือว่าเราจะบวกไปเลย โอ้ฝนตก ขับรถเล่นกับ เอฟ ซี ชิวๆฝนนี่แหละทำให้เราไม่ชิว ไม่รู้น้ำโดนเลนหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเราเจออะไร ซี บี อาร์ พันปะเนี่ย เฮ้ยหกหกร้อย ซี บี อาร์ หกร้อยโคตรสุดยอด ทักไปทักไปไอ้นี่ไปนั่งคุยกับเขาก่อน เฮ้ยทักทายเขาก่อน โอ้ โอ้โหเท่มาก เจอหกร้อย อาร์ แล้วก็พยักหัวให้เขานะ เราไปเติมปั๊มนู้นดีกว่า หกร้อย double R นะทุกคนหาโคตรยาก เติมน้ำมันก่อน เมื่อยแล้วทุกคน เก้าห้าสองร้อยครับ เป็นไงบ้างครับ ฝนตกอ่ะ เออ อืมขอบคุณครับ นี่ รถใหม่รถใหม่นะ เก่าของใครใหม่ของเราเพราะเราเพิ่งซื้อมาใช่ไหม สุดยอดมากเลยทุกคน โอ้แต่นี่ อ้าวเฮ้ยลืมโทษทีโอ้ก็คิดว่ามีคันเดียวในปั๊มไอ้เหี้ย เปลืองกว่าแซดพันนะเปลืองกว่าเพราะว่ามันขับมันกว่าด้วยแหละเนาะ เราบิดเราอะไรใช่ไหมเธอพอเราบิดปุ๊บเราก็ต้องเตะ quickshift อ่ะเดี๋ยวจะเตะให้ทุกคนดูนะทุกคนก็คงจะเห็นแล้วแหละ เสียงมันจะแบบหน่วงๆหน่อยอะคำว่าหน่วงๆเนี่ยคือแบบ เตะสมมุติเราเตะปุ๊บมันเพิ่งมาแบบเตะปุ๊บแค่เสี้ยววิมันเพิ่งจะ quickshift มันเพิ่งจะทำงานอะไรอย่างเงี้ยแบบคือเตะปุ๊บมันก็เพิ่งจะมา แต่ถ้าเกิดเป็นของแบบรุ่นอื่นๆนะก็คงจะแบบเหมือน แซด เอ็กซ์ หกก็คงจะตืดตืดเลยเงี้ยเตะแล้วมาเลย อ๋อเราห้องน้ำ เออน้องขับกันอย่างไว ป่ะครับเดี๋ยวให้น้องๆนำเลย ไป ไม่รอด้วยไปแล้ว น้องเขาบอกเขาเซียนมากเลยครับพี่ ผมรอพี่เนี่ย เดี๋ยวฟังเสียงฟังเสียง โอ้โหเสียงไม่ยิงอ่ะของเรายิง ของเรายิง ของเรายิงของเรายิงทุกคน น่าจะเกี่ยวที่ท่อด้วยแหละ แต่ของเรายิงนะแบบยิงปืดปืดอย่างเงี้ยยิง เอาอีกแล้ว ออกมาตกเลยอะไรวะ ไปตรงที่ที่เขาจอดกันเยอะๆนะตรงนี้มันถนนโล่งอันตรายเดี๋ยวรถขับไว ตกละ ไม่ทันแล้วทุกคนเดี๋ยวขอเก็บก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวกล้องพัง เฮ้ยข้างหน้าตกโอ้โห เดี๋ยวขอเก็บกล้องก่อนทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตอนถึงเนาะ
และแล้วนะครับเราก็ได้มาถึง เซ็นทรัลวิลเลจเรียบร้อย ฝนตก แต่พอมาถึงตรงนี้มันหยุดไปแล้ว ก็ทำให้เราได้เปียกกันเลยทั่วหน้าหลังแฉะกันเลยทีเดียวเชียว เป็นไงบ้างครับมาไม่รู้สึกรู้สึกว่าแบบไม่เจอใครเลยรู้สึกไงบ้างเนี่ย
รู้สึกเหงาครับ เหงา
โคตรเหงาเลยแบบไม่เจอใครเลยอ่ะ
เหงามากเลย
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เราเจอนี่อยู่หกร้อย เออ ซี บี อาร์ หกร้อยหาเจอยากมากเลยนะ คนออกน้อยเนาะ นี่นี่เราก็อยู่กับ เราก็อยู่กันสี่คนนะนี่ฮะเป็นไงนี่หลังแฉะเลยนะ หลังแฉะเลย เดี๋ยวเราดูรถน้องกันดีกว่าเราก็จอดกันอยู่สามคันนะแก๊งนินจา นี่รถของ น้องเต้ยนะ เฮ้ยท่อเรานี่เป็นท่อแบบ สายเดียวกันเลยนี่หว่าสายลั่นสายลั่นนี่ เอส ซี เอส ซี เอส ซี อืมครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มีใครชอบคลิปแบบนี้ไหมแบบมาขับรถเล่นกับ เอฟ ซี อะไรอย่างเงี้ยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไหนน้องปิดคลิปให้พี่หน่อยน้องๆอ่ะน้องๆอ่ะเออแบบฮาฟูฮาฟูอะไร
ปิดไว้แล้ว
อ๋อปิดไว้นี่เสียเต้ยเสียเต้ยปิดปิดพี่หน่อย
ไม่เป็นไรครับโนปิดเลย
เฮ้ยโนมาปิดมาใส่ชุดนักเรียนด้วยนะครับนี่น้องโน
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่นิวด้วยนะครับฟู่
<laughs> โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ